จ้า
สวัสดีครับ แฟนคลับเอฟซีครับ เมื่อกี้เสี่ยบี้ไลฟ์สดเดินทางมาถึงบ้านหนองหัวแรด มีแฟนคลับเอฟซีนะครับ โอนยอดทำบุญนะครับ อนุโมทนาบุญมาด้วย 3,279 บาท
ครับ
โอนแล้วครับพี่น้องครับ
ครับเด้อ
แล้วก็มอบให้กับบัญชีของหลวงปู่แล้วนะครับ นี่ยอดโอนนะครับ มอบแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ก็สิมอบ
แล้วก็
รูป
วันนี้
หลวงปู่
หลวงปู่เพิ่นกับสิมอบ อันนี้ให้ไว้เป็นที่ระลึก
ครับผม
เอฟซีคนใดอยากได้ ผมเดินทางไปกรุงเทพ
ครับ
ก็ขอได้ที่ผม ก็บ่หลายดอกประมาณ
สี่ห้าใบ
สี่ห้าใบ
ครับ
แต่ผู้ใดอยากได้ไปติดรถติดบ้าน
แจ้งเพิ่ม
บูชา
แต่ว่ามื้ออื่นเห็นนะส่งว่าสิมีด้ายผูกแขน
มีด้ายผูกแขนมา
เดี๋ยวติดไว้ในรถ ผู้ใดอยากได้ก็สิติดไว้ในรถ
ครับ
เนาะ
ครับ ครับ
เอา
ครับ ขอบคุณครับ
นี่แหละครับ
โมทนาสาธุครับ
น้าทรงนะครับ เป็นมัคคทายกและมีช่อง YouTube ด้วย ช่องอะไรนะ
ทรงชาแนลครับ
ชงชาแนล ฝากไปติดตามเพิ่นนำแน่ครับ
เด้อครับ
ฝากไปกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เพิ่นแน่
ผม
สายว่าเพิ่นได้เหรียญจากหลวงปู่มื้อเช้านี่
โอ้ยเนาะเพิ่น
หมด
ใครไปเพิ่นก็โน้ต
มื้อเช้านี่ทีมงาน ผมว่าสิว่าให้เวที 30 เหรียญ ปรากฏว่าทีมงานเขาเจ้ามาอีก เลยบ่พอกันเลย
ใช่
แต่ว่าเพิ่นว่าไว้
ว่า
โอกาสหน้าจะหาไว้ให้ทีมงานใหม่ เพราะทีมงานที่มาเมื่อเช้าเป็นทีมงานผู้สร้างเลย
โอ้ใช่
ครับ
นี่ลักไปเบิ่งหมอลำผู้เดียว
เป็นทีมงานผู้สร้างเลย
ฝาก บอกหลวงปู่ได้เด้อ อันนี้จากช่องเสี่ยบี้ อนุโมทนามาให้
ครับ ครับ เดี๋ยว
3,279 บาท
ครับ เดี๋ยวจะแจ้งหลวงปู่ครับผม
ครับ
มื้อเช้านี่เพิ่นมาทำพิธีหยังก่อน เหรียญรุ่นเลยนะ รุ่นอะไรเศรษฐีอะ
พี่มื้อเช้าไปได้คูณสองอัน ลูกศิษย์เพิ่นเอาให้ ไปรีวิวเปิด
ผมก็ลืมๆอะที่ว่าอะไรเศรษฐี เศรษฐี
เพิ่นเลยเอาให้สองเหรียญ
เฮียฮง
ง่ายๆ ที่ละเหรียญหนึ่ง
อยู่ในรถอยู่แล้ว
เออ ไปง่ายเลย
ถามเบตติ้งก็พออยู่แต่ไม่ได้หลายเหรียญ
ได้กันแบ่งแน่เด้อ ผู้ใดได้นั่น
ลูกศิษย์ เอาถามบางเป้าดู ลูกศิษย์เพิ่นเอาให้
เออ ก็นั่นล่ะ
เสี่ยฮงอ่ะ
อันใดมันซ้ำๆ ก็แบ่งน้องแบ่งนุ่งแน่ น้องมาทีหลัง
อาหงนี่เป็นผู้สร้าง
เสี่ยฮง
อ๋อ เสี่ยฮง
เสี่ยฮงอามุกา
ใช่ใช่ ลำลูกกา เป็นผู้สร้าง
ครับ
แม่น
แกเป็นคนทำ
แกเอามาเปิดให้ดูเลยนะ เอามาเปิดให้รีวิว
จ้ะ เป็นคนสร้าง
ฝากด้วย
รีวิวไปรีวิวมาแล้วก็เลยแบบ แล้วก็เลยอยากยึดอยากไข่นะ
หนึ่งเหรียญอั่งเปา
บัดนี้อีกผู้หนึ่งเพิ่นก็เริ่มให้เพิ่นซื้อหยังบุ้ยเนาะ ผู้หนึ่งเนาะ เป็นเจ้าของ
แม่นผู้สร้างเฮ็ดคือกันเพิ่น
สร้างเหรียญ เหรียญเต่า
ใช่ ใช่ครับ
เอา มอบเงินมอบหยังเรียบร้อยครับ บัดนี้สิไปยามทางพุ้นเบิ่งก่อนดู
รวบรวมแล้วสร้าง
มีหยังนะพี่ มีหยัง มีหยังทั้งพี่ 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 โอ้ย ย่างหมูครับ
ธนาคารจากเสี่ยนนท์เสี่ยบี้
ครับ ครับผม เหลือไป
ผู้ใหญ่ใจดี
โอ้ เหลือ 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 ย่างไว้ ย่างไว้ทาเสี่ยนนท์นั่นแน่ครับบอด
อันนี้ครับ ย่าง
โอเค ย่างไว้ทาป๋าอำนาจนำแน่ ย่างไว้ทาป๋าอำนาจนำแน่ ป๋าอำนาจลาวอยู่ไสบุล่ะ ย่างไว้ทาป๋าอำนาจนำแน่ โอ้ โอ้ ผลเยอะ
กินบ่กินแต่ว่าสิห่อ
รอดปะ
รอด แก้ว
เปิดแล้ว เปิดแล้ว สบายใจเลย อันนั้นหึ่มจังว่าเว้น
หลวงปู่เล่าอันนั้นแล้ว หลวงปู่เล่านั่งอธิษฐานจิตแล้ว หลวงปู่เล่านั่งอธิษฐานจิตแล้วว่าให้ฝนตก ปอด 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 วันนี้ปอด
รถชนน่ะ
โอ้ นี่เด็กคนทำกับข้าวหลวงปู่นี่เด็ก หลานหลวงปู่นี่ก็หมาดๆ เลย มันมีวัน
ชนแบบรถเอาขึ้นมาเลย
เขาตำแบบกระเด็นไปแล้วก็ไปชนเสาไฟฟ้า
ชนท้ายรถพ่วงเขา ทั้งคันเนี่ยพัง หน้าเนี่ยพังหมด กล้วยอยู่ข้างหลัง ทะลุมาข้างหน้า
ตลอดทางเลย
คนไม่ช้ำ เนี่ยอยู่ในคลิปผมเนี่ย
คือรอด
แกไม่เป็นไร
รอดเบิด
แต่รถ
อยู่ในศรีสะเกษรอดเบิดเมื่อคืนนี่
รถอีซูซุสี่ประตูเนาะ สี่ประตูตัวใหม่เลยล่ะ ชนท้ายรถไอ้รถเทรลเลอร์
โอ้หมานเนาะ
ยับยับแบบเครื่อง
หมานหยัง
หมดเลยอะ
หมานตัว
โอ้ย นี่บ่หมาน
คนมาถ่ายรูปไปซื้อไหม
มันมายืนถ่ายรูปยืนเฉยอะ
หมื่น 10 คลิปกับแสนหนึ่งตัว
ไม่ มีสามคลิปหนึ่ง
เออ
ปาฏิหาริย์หลวงปู่สุขนี่ไม่ธรรมดาแล้ว
ไปเบิ่งหน้าเวทีก่อนครับพี่น้อง
ของหลวงปู่จะดีอย่างหนึ่ง ทีมงานสร้าง
หน้าเวที โอ้ สาดเสื่อมาแล้วพี่น้องเอ้ย สาดเสื่อมาแล้ว ทะเลสาดทะเลเสื่อมาแล้วครับ นี่ FC ตัวน้อยถือสาดมาปูแล้วจ้า ปูตรงไหนครับ ปูตรงไหนคะ ทะเลสาดทะเลเสื่อ โอ้ ยูทูบเบอร์ตัวนี้ สวัสดีครับ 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 พระเอกมาแล้ว พระเอก พระเอกมาแล้วครับ ตัวตลกก็ต้องลงตัวบัดนี้ ตัวตลกก็ต้องหลบตัวบัดนี้ พระเอกมาแล้วไหม
ครับ เออ กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
ลง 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 ลงไป ลงไป
เด้อพี่น้องเด้อ
พระเอกมาแล้ว
แน่ครับ คำมอดพรคุณเดช อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆ จากคำมอด
ตั้ง 16 นาที เจ้าถ่ายเอาหยังพอ
ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ
เจ้าตั้ง 16 นาที เจ้าถ่ายเอาหยังพอ
ข่อยถ่ายเพิ่นแหม บัดนี้ข่อยจะไปตัดออกแปด
โอ้
แล้วก็เฮ็ดเป็น EP 1 EP 2
เออ
ถูกไหม
เออ ถูก
ได้ไหม
ได้
เออ เจ้าเฮ็ดให้ข่อยหน่อยเด้อ
น่า มันก็บ่มุมมือข่อยอีก
เอาอีหลีเนาะ ยังไงข่อยเฮ็ดจังได๋ซั่น
จะแม่นเฮ็ดหยังกันแนวยากเนาะเจ้าเนาะ โอ้ย
อันฮ้ายจักบาทเบิ่งดูนี่
ลองฮ้าย
อันสิมาเบิ่งหมอลำหรือสิมาโสกันเดี๋ยวนี้
สิมาเบิ่งหมอลำมาโสกันมา
ว่าหาที่เต้นบ่มี คนมาน่ะรู้เรื่องไหม โสกันอะไร
เออ
โสกันอะไร
โสกันนี่นะ
เอา โสกันน่ะมันภาษาศรีสะเกษ ลองเว้าภาษา
โสกัน
เว้าภาษาโคราชมึงมานี่
เอา คุยกัน
คุยกัน
เออ คุยกัน
อีพ่อนี่เพิ่นเป็นคุณครู เพิ่นเป็นเจ้าของโรงเรียน
ดีจ้ะ โอ้ โรงเรียนนี่ครับนี่
บ่แม่น
บ่แม่น โรงเรียนเอกชน
เอกชน
เป็นเจ้าของโรงเรียนด้วย
เจ้าของโรงเรียน
อยู่ไหนนี่ โรงเรียนอยู่ไหน
ตรงเนี้ยค่ะ หัวแหลม เลยโรงเรียนนี้ไปหน่อย
ไปวัดอะไรที่โคราช
ตรงสามแยกหัวแหลม
โอ้ย ดีเลยเนาะ
อันนี้บ่แม่นครูบาอาจารย์ที่เป็นหัวเจ้าของโรงเรียน
อันนี้เจ้าของโรงเรียนนี่คือ
ไป บรรยากาศหน้าเวทีประมาณนี้แหละครับ แต่เฮาสิเข้าไปหลังเวทีแล้วนะครับ
บอกเขาแล้ว
บ่ถึงเด้อ บ่ถึง
เจ้าภาพไปบอก
คลิปนั้นบ่ถึงเด้อ ได้ 18,000 หนึ่ง
เออ ไม่เป็นไร นักปราชญ์พูดแล้วไม่คืนคำ ไม่เป็นไร
อ้าว ก็บอกว่า 20,000 เนาะ
ก็แล้วแต่พิจารณา
เออ จบ
ไม่รู้อะ
เอาพี่น้องครับ ท้ายคลิปนี้ครับ อย่าลืมอย่าพลาด พี่น้อง ไว้หยังวะติ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ทางช่องเสี่ยบี้ ดันช่องเสี่ยบี้ให้ถึง 200,000 ซับสไครบ์ครับ มุ่งหน้าทะยานสู่ 200,000 แล้ว ฝากพี่ฝากน้องตัวครับ ฝากพี่ฝากน้องตัว นั่น ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว นั่น สาธุ
ไม่ อันนี้เขาฝาก
สาธุ
เขาฝากนี่จะโอนตังค์เนี่ย
สาธุ สาธุ เอา สาธุแล้วไหม
เอาเหรียญรุ่นเสาฮะ อันนี้เขาฝาก
โอ้ย
เขาฝากบูชา
เขาฝากบูชา
เจ้าของมานอนเบิดคืน ได้เป็นถุง
นะ
บัดน้องมาทีหลังร่วมทำบุญนำแน่ ได้แต่ไอ้โปสเตอร์ โอ้ย
ไม่ คนละส่วนเนาะ
โอ้ย ไอ้ล่ะน่ะ ส่งไปใส่ละ ให้น่ะ ส่งกันจักบาท
เจ้าอย่าลืมตัดคลิปให้ข้อยเด้อ
นั่น
ใน 16
เอา โอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ